กระเป๋าเงินสีฟ้า ผู้คนพิการจะมามีเงินครับ วายของข่อยแน่นอนกับมีเงิน เงินอยู่หันหกหมื่นไปได้ไหนว่าสามไปเจ้าเว้ยเฮ้ย กระเป๋าเงินสีฟ้าเด้อครับ เอาเลยครับพี่น้องชาวเมืองครับตั้งสติก่อนสตาร์ทกันในที่มากันยามเดินนะครับคำสิงกับคำปลิว ระหว่างคำสิงกับคำปลิวคำปลิวกับคำสิงคำไหนจะไปคำไหนจะอยู่
คำสิงกับคำปิวนะครับ คำสิงกับคำปิวครับ
คำสิงนั้นศรีสะเกษคำปลิวนั้นอุบล จังหวัดยโสธรเป็นเดิมพัน เจอกันแล้วเจอเจอรัฐบาลครับ เป็นอย่างพ่อบาท ว่าเป็นว่าเป็นไส้เดียวกันมากอยู่แล้ว พ่อกันอยู่ผู้เดียวเป็นอย่างที่ละ อ๋อ ครับประมาณที่ออกไปนะครับปล่อยขึ้นเรียบร้อยพร้อมที่จะขับเคี่ยวกันออกมา คำเวลาลมน้ำเงินฝั่งตรงข้ามเจ้าแม่คำสิงแดง กรรมการสั่งรอบพาย เทศบาลนครราชสีมาสารแม่นยังกับสายน้ำในขณะนี้ครับ เวิร์นนะ อีกที่สามสี่สิบฝีพาย ไอ้ยังไปแค่น้อยแน่ไอ้แค่เดียวกันคนเบากัน มัว ฟังอาจารย์พระนดอนที่เราจะมาถามเจ้าว่าในที่ภาคเจ้าจะมาดู ก็เห็นว่ารอกับรอเนี่ยเขามีอกมีใจ จังสีแล้วกันว่าเมียก็ได้
มาแล้วครับ ออกมาแล้ว ชิงที่สามนะครับชิงที่สาม คำปลิวละอองลมนะครับนำริ้วมาแล้ว อยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับเที่ยวเดียวจบ ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วนะครับ เที่ยวเดียวจบนะครับ